สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอข้อมูลกองทุน SCBIHEALTH ชื่อกองทุนนะครับ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Healthcare Innovation ตัวย่อนะครับ SCBIHEALTH ชนิดสะสมมูลค่านะครับ ตัวย่อ SCBIHEALTH มีวงเล็บ A ตามหลังนะครับ เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ เป็นประเภท Feeder Fund นะครับ และยังเป็น Sector Fund ด้วยนะครับ ที่เน้นลงทุนในหมวดอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเป็นหลักนะครับ กองทุนนะครับมีนโยบายเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศ เพียงกองทุนเดียวได้แก่ กองทุน Baillie Gifford Worldwide Health Innovation Fund นะครับ เป็นกองทุนหลัก กองทุนนะครับมีนโยบายการลงทุนเฉพาะเจาะจงในหมวดอุตสาหกรรม Healthcare นะครับ จึงอาจมีความเสี่ยงและความผันผวนของราคาสูงกว่าทั่วไป ที่มีการกระจายการลงทุนในหลายอุตสาหกรรมนะครับ ตัวอย่างหน้าหุ้นของกองทุนที่เข้าไปถือนะครับ ตัวอย่างเช่น โมเดอร์นานะครับ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Ambu นะครับ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท็น เอ็กซ์ Genomics นะครับ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ทรี นะครับ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยลงทุนในสหรัฐอเมริกานะครับ หกสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดนมาร์ก สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นนะครับ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างรายละเอียดของหน้าหุ้นที่ถือนะครับ เท็น เอ็กซ์ Genomics นะครับ เป็นบริษัทด้าน Biotechnology นะครับ จากสหรัฐ ที่พัฒนาเครื่องมือในการวิเคราะห์ระดับ ดี เอ็น เอ นะครับ Ambu นะครับ เป็นบริษัทจากเดนมาร์กนะครับ ผู้ผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ แบบ Single Use นะครับ ลดโอกาสในการติดเชื้อเมื่อใช้ซ้ำนะครับ โมเดอร์นานะครับ เป็นบริษัทจากสหรัฐอเมริกานะครับ ที่เป็นผู้นำในเทคโนโลยีการรักษา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ ที่ใช้ข้อมูลในเชิงพันธุกรรมนะครับ Masimo นะครับ เป็นบริษัทด้าน MedTech ในสหรัฐนะครับ ผลิตเครื่องมือในการติดตามอาการจัดเก็บและส่งผ่านข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไป เอ็ม ทรี นะครับ เป็นบริษัทญี่ปุ่นนะครับ ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์ ข้อมูลในวงการแพทย์และยานะครับ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนรวมนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีของ NAV คิดรวมอยู่ที่ หนึ่งจุด เจ็ดศูนย์สองสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าซื้อขาย ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ ปัจจุบันเรียกเก็บที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนนะครับ ปัจจุบันยกเว้นไม่เรียกเก็บ ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาเข้านะครับ ปัจจุบันเรียกเก็บ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาออกนะครับ ปัจจุบันยกเว้นไม่เรียกเก็บ กองทุน SCBIHEALTH วงเล็บ A นะครับ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Healthcare Innovation มีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ เจ็ด นะครับ เนื่องจากเป็น Sector Fund นะครับ ที่เน้นลงทุนในกองทุนในหมวดอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับ ในที่นี้ก็คือหมวดอุตสาหกรรม Healthcare นะครับ การป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะครับ ตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรกนะครับ หนึ่งพัน บาท ขั้นต่ำของการซื้อครั้งถัดไปนะครับ หนึ่งพัน บาท นโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ไม่จ่ายเงินปันผล ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ คิดที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำการ IPO นะครับ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกสี่ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์สองสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของ NAV มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืนนะครับ หนึ่งพัน บาท ยอดคงเหลือขั้นต่ำนะครับ หนึ่งพัน บาท วันรับเงินค่าขายคืนนะครับ T บวกห้า สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถ Download หนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญ Fund Fact Sheet ได้จากรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ